ถ้าตอนนี้เรากำลังสับสนงงงวยกับการใช้ชีวิตของตัวเอง แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราควรที่จะตั้งต้นชีวิตของตัวเองยังไงนะคะ สิ่งแรกเลยที่คุณควรที่จะขจัดแล้วก็ฝ่าด่านนี้ไปให้ได้นั่นก็คือความกลัวค่ะ ความกลัวอยู่ตรงข้ามกับความรักนะคะ ถ้าคุณจะประสบความสำเร็จหรือค้นพบตัวตนของตัวเอง คุณจะไม่สามารถอยู่กับความกลัวได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในตอนนี้เราอยากที่จะทำอะไรขอให้คุณทำมันไปเลยค่ะ ในทุกกิจกรรมทุกสิ่งอย่างที่คุณคิดว่ามันน่าดีน่าเรียนรู้แล้วก็น่าเข้าไปลิ้มลองขอให้คุณลงมือทำมันไปเลย ถ้าตราบใดนะคะ สิ่งนั้นอยู่บนศีลธรรมอันดีงามอยู่บนความถูกต้องแล้วก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะ ขอให้คุณทำมันไปเลย แต่ถ้าหากว่าคุณพบว่ามันอาจจะยังไม่พร้อมไม่ว่าจะเรื่องของสถานะกายภาพหรือกายภาพอะไรก็แล้วแต่คุณสามารถที่จะค่อยๆเริ่มต้นโดยการศึกษาข้อมูล ค้นคว้าหาความรู้พูดง่ายๆว่าพยายามที่จะเอาตัวของคุณเนี่ยนะคะ เข้าไปหมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่คุณน่ะอยากจะลองทำไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง อาจจะเป็นการเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ในเวลาที่คุณมีโอกาส หรืออาจจะหาข้อมูลฟังจาก YouTube ฟังจากทางอินเทอร์เน็ต หรือว่า Facebook อะไรต่างๆ เหล่านั้นได้ แล้วก็ค่อยๆทำมันไปด้วยความรู้สึกสบายๆแบบไม่กดดันนะคะ อาจจะเป็นการทำเล่นๆหรืออะไรก็แล้วแต่ในทุกๆอย่างเลยที่คุณทำหรือแม้แต่สิ่งต่างๆที่คุณเนี่ยเคยชื่นชอบใครบางคนนะคะที่เขาทำแล้วคุณก็อาจจะสามารถที่จะเอาโดยไม่ต้องตั้งความหวังหรือคาดหวังอะไรใดๆขอแค่คุณได้ทำมันลงไปก่อนนะคะแล้วคุณจะค่อยๆรู้ตัวของคุณเองค่ะว่าคุณเนี่ยรู้สึกดีกับตรงนั้นไหมรู้สึกดีกับตรงนี้ไหมแล้วคุณก็ค่อยๆตัด choice ของคุณนะคะให้แคบลงแคบลงจนเหลือสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณชอบที่จะทำมันจริงๆไม่ค่อยหาข้อมูลเพิ่มเติมและพยายามพัฒนาทำในสิ่งนั้นที่คุณกำลังทำอยู่ให้มันดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆหลังจากนั้นคุณจะพบว่าคุณจะค่อยๆมีผู้คนหรือจะมีสถานการณ์บางอย่างเหตุการณ์บางอย่างมันเข้ามาสนับสนุนคุณให้ได้ไปต่อบนเส้นทางนั้นค่ะนั่นก็หมายความว่าเส้นทางคุณเนี่ยกำลังจะเปิดออกแล้วและมันก็เป็นไปไม่ได้เลยที่จะหากว่าสิ่งนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่คุณชอบหรือสนุกที่จะทำกับมันหรือรู้สึกว่าจะสบายใจที่ทำกับมันและยังจะมีคนผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์เข้ามาสนับสนุนคุณเพียงแค่คุณจงอย่าจำกัดตัวเองนะคะว่าจะต้องเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเท่านั้นเลิศเลอ perfect เท่านั้นขอแค่คุณรู้สึกว่าใจของคุณมันสนุกสนานแล้วก็ดำดิ่งกับสิ่งที่คุณทำด้วยการทำอย่างนี้มันจะทำให้คุณเนี่ยอยู่กับสิ่งที่คุณรักและมันจะเป็นช่วงเวลาที่ทำให้คุณได้มีความรู้สึกสนุกสนานเบิกบานใจและท้ายที่สุดเนี่ยมันมักที่จะนำมาซึ่งโชคดีมันมักจะนำมาซึ่งโอกาสดีๆที่ทำให้คุณเนี่ยได้เปิดเส้นทางชีวิตของคุณไปสู่ในสิ่งตอนต่อไปที่ใหญ่กว่าในอนาคตนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าไม่รู้จะทำอะไรเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนขอให้ทุกคนนะคะประสบความสำเร็จและก็โชคดีด้วยรักและจริงใจธัญญา Love Unlock สวัสดีค่ะ